ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก แปดสองหกสี่แปดศูนย์ ล่าง หกสี่ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมานเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางเด็ดๆที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับผม ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับผม ครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาครับตัวเลขของบ่าวแหลมพารวยก็ถือว่าครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเนาะครับเนาะครับได้เฮกัน ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลมที่มีให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันเนาะครับเนาะครับ เลขวิ่งครับผมกะ เด่นแปดรองเก้านะครับเนาะครับตัวเด่นครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดกะเข้าเต็มๆกันเลยครับผมครับสำหรับจับคู่ก็เข้าตัวตรงๆกันเลยเนาะพี่น้องแปดศูนย์ครับผมครับสำหรับหลักแปดก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองครับผมถือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องครับจังใดก็ดีใจนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องเข้ามากันแล้วเนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่ห้ามพลาดในการกดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องครับสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมครับผมมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกันถือว่าครับเด็ดพอสมควรนะพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับมาเบิ่งกันครับผมในงวดนี้เนาะพี่น้องครับตัวเลขแนวทางจะมีตัวใดกันบ้างครับผม ฝนก็กำลังสิตกครับพี่น้องครับต้องเร่ง ทำเวลาจักนิดหนึ่ง ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงนะครับเนาะวันพุธที่สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวย ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนที่เขามาติดตามเขามารับชมครับผม เบิ่งผลงานของบ่าวแหลมครับ รวมถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีมาไล่น้ำใจเนาะครับเนาะส่งให้บ่าวแหลมครับผมขอกราบขอบพระคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆกันอีกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งครับผมสำหรับเลขวิ่งกันเนาะพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่ง บนล่าง ครับผมบนล่างวิ่งรูด เจ็ดกับแปดครับผมมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับสำหรับงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมเด่นเจ็ดรองแปดครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมสายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ กลับมาเบิ่งครับผมในส่วนของครับผมครับ เดี๋ยวจะอธิบายพี่น้องฟังนะครับเนาะว่าเด่นเจ็ดเด่นเอ่อเลขวิ่งเจ็ดกับแปดนี่มาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเลขจับคู่กันพี่น้องเห็นจะว่ามันบ่แมทกันปานใดครับผมครับอ่ะมาเบิ่งกันกับเลขจับคู่ คู่แรกครับพี่น้อง เก้าหก ครับผม เก้าเจ็ดด้วยพี่น้องครับขอประทานอภัยครับผม เก้าแปด ศูนย์หกครับพี่น้อง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดครับนำมาอีกแล้วพี่น้องงวดนี้ก็เลย ครับ ครับงวดนี้ขออนุญาตเนาะครับเนาะมีตัวกันให้ตัวหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครับผม พี่น้องลองสังเกตเบิ่งตัวเลขได้พี่น้องครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะเด่นเจ็ดครับที่ติดเจ็ดมีตัวใดแน่ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งครับผมครับ อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะเด่นสุดอยู่นี่จะมีเก้ากับศูนย์ครับจริงๆว่าจะวิ่งเก้ากับศูนย์แหละพี่น้องตามตัวประกบเนาะครับเนาะครับแต่ว่าสูตร เจ็ดกับแปดนี่เป็นสูตรของเลขวิ่งครับซึ่งสูตรนี้ครับผมก็ถือว่าเดินดีครับติดต่อกันมานี่ก็ถือว่า เกือบสิบงวดแล้วพี่น้องครับที่ บ่หลุดจักเถื่อครับผมครับ ศูนย์กับหนึ่งงวดที่ผ่านมากับศูนย์กับหนึ่งนะพี่น้องครับแต่ที่บ่าวแหลมเด่นหรือว่าวิ่งเด่นแปดกับเก้านั่นก็คือเอาตามสูตรครับผมก็คือจับเหมือนเหมือนตอนนี้เลยพี่น้องก็คือครับเก้ากับศูนย์นี่แหละครับผมครับอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะครับเนาะครับเดี๋ยวมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านครับคอมเมนต์เข้ามาว่าครับเลขวิ่งกับเลขจับคู่ครับก็คือบ่ตรงกันประมาณนี้นะครับผม ครับขออนุญาตนะครับเนาะสำหรับตัวรองพี่น้องก็บ่ควรพลาดกันครับผมมีเก้าหก เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์แปดครับผมครับ สำหรับครับผมตัวที่ เด่นให้หรือว่าเน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับจะเน้นให้ หางเดียวแต่ว่าตัวเด่นนะครับพี่น้องมีสามคู่เด้อครับผมที่ติดเจ็ดนะครับเนาะครับแต่ว่านี่คือเน้นส่วนตัวครับผมเน้นให้เก้าเจ็ดครับซึ่งตัวเน้นงวดที่ผ่านมากับบ่เข้าดอกพี่น้องครับ แต่ว่าจักเป็นหยังดอกครับผมครับ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นนะครับเนาะครับกระเด็นให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมครับผมครับ แคปหน้าจอกันไว้เด้อพี่น้องครับขออนุญาตเลื่อนให้มันเต็มจอนะครับเนาะครับอ่ะแคปหน้าจอกันไว้ครับผมครับแคปเสร็จแล้วอย่าลืมเอาไปนั่งเทียบเคียงนะครับเนาะกับอีกหลายๆสำนักที่พี่น้องเห็นมาสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องจะได้ครับผมตัวเด่นในเรื่องของเลขวิ่งตัวเด่นในเรื่องของตัวจับคู่นะครับเนาะครับเอาเลขวิ่งถอดออกมาให้หมดแล้วก็ประกบคู่กันเบิ่งครับแล้วก็ค่อยมาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับตัวเลขที่ครูบาอาจารย์เพิ่นประกบคู่มาให้ครับผมว่ามีตัวใดเด่นตัวใดรองกันครับผมครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับขอให้ใส่วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับพี่น้องครับถ่ายทำขึ้นมากะเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับเนาะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมขอให้โชคๆมั่นๆกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนก่อนจากกันครับขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันพุธที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม